อ่าตัวนี้นะครับได้มาจากเว็บ Chilindo นะครับเป็นเว็บประมูลนะครับไม่ได้ประมูลเองนะครับ อันนี้ฝากพี่ๆเขาช่วยประมูลให้นะครับ อ่าอันนี้ได้มาในราคาร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ เนี่ยอันนี้เป็นตัวกล่องประมาณนั้นนะครับ โอเคเนี่ย ให้ดูชัดๆเลยเนาะ อืม อันนี้เป็นที่จับที่หิ้วนะครับนี่แผงโซล่าเซลล์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่มือถือก็ได้หรือว่าจะใช้สำหรับผู้อุปกรณ์พวกพัดลม ยู เอส บี ก็ได้เหมือนกันนะครับมาเสียบตรงนี้นะครับ ดึงออกมา ก็จะเป็นไฟนะครับ โอเคพลาสติกผมว่าโอเคนะทำมาเนี่ยได้ โอเคเลยแล้วก็ส่วนด้านล่างนี่ฮะ สามารถใส่ถ่านได้นะครับเนี่ย ใส่ถ่าน เอ เอ ได้จำนวนสามก้อนนะครับ โอเคมันค่อนข้างกระทัดรัดนะผมว่ามันสะดวกมากนะ วันก่อนที่ไฟดับก็ได้เจ้าสองตัวนี้แหละช่วยนะฮะให้เราดึงนะฮะ แล้วก็ดึงเนี่ยดึง ดึงขึ้นตรงๆเลยครับ อ่านะฮะ ครับพอเสร็จแล้วเราก็ปิด เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะจะได้เห็นว่ามันแสงเป็นยังไง จึ๊บอ่านะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ นะฮะ ค่อนข้างสว่างเลย ครับ โอเคอย่างแรกเลยคือแผงด้านบนสุดนะครับตัวนี้ เป็นแผง Solar Cell นะครับแล้วพอมันชาร์จเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปเก็บเอาไว้ในตัวนี้ เก็บเอาไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ตัวนี้ฮะ นี่จะเป็นฐานชาร์จจ่ายไฟจากเจ้าฐานชาร์จตัวนี้ครับออกไปยังพอร์ต ยู เอส บี ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใครมีมือถือก็สามารถที่จะชาร์จมือถือได้เลยนะครับตัวนี้ หรือจะเสียบพวกเป็นพวก ยู เอส บี ที่เป็นพัดลมก็ได้นะฮะใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ นี่เสร็จแล้วก็ปิดนะวิธีปิดก็คือใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็หมุน หมุนหมุนด้านขวาโอเคเรียบร้อยละแน่นละ โอเค เราสามารถที่จะชาร์จมันเข้าไปตรงๆนะครับโดยที่ไม่ผ่านแผง Solar Cell ก็ได้นะครับโดยใช้ไฟบ้านนะครับจะมีขั้วอยู่นะครับ ให้เราเสียบไปนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ให้เราเสียบกับไฟบ้านนะครับ นะครับในนี้ฮะมันจะเป็นหลอดไฟจะมี หลอดไฟทั้งหมดหกดวงดวงเล็กๆนะฮะ นับไปเลยครับมีหกดวงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดวงครบนะครับ อ่า